ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ลิเวอร์พูลเข้าสู่ยุคใหม่ ทีมถูกออกแบบใหม่ทั้งแนวคิด โครงสร้างและกระบวนการตัดสินใจ จุดเปลี่ยนคือการแต่งตั้งไมเคิล เอ็ดเวิร์ดส์กลับมาบริหารฝ่ายฟุตบอล ในตำแหน่งประธานบริหาร พร้อมอำนาจตัดสินใจเต็มรูปแบบ เรื่องเล่าขอบสนามขอเสนอลิเวอร์พูลผู้เขย่าวงการฟุตบอลแห่งปี ไม่ว่าคุณจะเชียร์ทีมอะไร เราจะทำให้คุณรู้ถึงแก่นแท้ของฟุตบอล เอ็ดเวิร์ดส์ดึงจูเลียนวอร์ดกลับมาเป็นผู้อำนวยการกีฬาจัดทีมงานใหม่ทั้งหมด รวมถึงฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูล การเงิน การสรรหานักเตะ การประเมินร่างกาย และการพัฒนาเยาวชน ทุกฝ่ายทำงานร่วมกันภายใต้เป้าหมายเดียว สร้างทีมที่แข่งขันได้อย่างยั่งยืน ภายใต้ข้อจำกัดของกฎควบคุมรายจ่าย ซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ลิเวอร์พูลใช้เงินมากกว่า สองร้อยหกสิบ ล้านปอนด์ แต่ใช้รูปแบบการจ่ายแบบผ่อนระยะยาว มีเงื่อนไขเพิ่มเงินตามผลงาน ทำให้ไม่กระทบงบรายปี และไม่ละเมิดกฎการเงินของลีก ดีลหลักในปีนี้มีทั้ง ฟลอเรียน เวิร์ส เพลย์เมเกอร์เยอรมันค่าตัวรวม หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ เจเรมี่ ฟริมปองแบ็คขวา ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์ มิโลส เคอร์เคส แบ็กซ้ายจากบอร์นมัธ สี่สิบ ล้าน จอร์จี้ มามาดัชวิลี ผู้รักษาประตูจากบาเลนเซีย ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ล้าน และยูโก เอกิเตเกกองหน้าจากแฟรงก์เฟิร์ต หกสิบเก้า ล้าน ในขณะเดียวกัน ลิเวอร์พูลปล่อยเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนไปสวมชุดขาว ขายเจเรล ควนซ่าไปห้างขายยา รวมรายได้ประมาณ ห้าสิบสี่ ล้านปอนด์ เพื่อลดภาระค่าแรง และนำรายได้ไปหมุนใช้ในการลงทุนถัดไป ทีมบริหารยังวางแผนการใช้สัญญานักเตะอย่างเป็นระบบ ประเมินใครจะหมดสัญญาใน สิบสอง เดือน ใครควรต่อสัญญาในเงื่อนไขที่เหมาะสม ใครควรขายออกช่วงมูลค่าสูงสุด ทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันระหว่างฝ่ายข้อมูล ฝ่ายเทคนิค และโค้ชอาร์เน่ สล็อต สล็อตได้รับเลือกเพราะสามารถทำงานในระบบแบบนี้ได้ เขาไม่ใช่แค่โค้ชที่ฝึกซ้อม แต่เป็นผู้นำที่เข้าใจการจัดการข้อมูล และพัฒนานักเตะตามแผนระยะยาวของสโมสร ทุกดีลมีการประเมินล่วงหน้า ทั้งตำแหน่งการเล่น อายุ ความเสี่ยงบาดเจ็บ โครงสร้างค่าเหนื่อย และโอกาสในการขายต่อ ผ่านการวิเคราะห์จากฝ่ายเทคนิคก่อนส่งให้ทีมเจรจาดำเนินการ แนวคิดของลิเวอร์พูลชัดเจน ไม่พึ่งพิงนักเตะเพียงคนเดียว ไม่ใช้เงินเกินตัว ไม่ซื้อใครเพราะกระแส แต่ซื้อเพราะระบบได้บอกว่าเหมาะสม ลิเวอร์พูลไม่ได้เป็นแค่สโมสรฟุตบอลอีกต่อไป พวกเขาคือองค์กรฟุตบอลที่มีโครงสร้าง มีข้อมูล มีแผน และมีเป้าหมายที่วัดผลได้จริง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ของการเตรียมพร้อม เพื่อให้สโมสรอยู่ในเกมระยะยาว และกลับไปอยู่ในจุดสูงสุดอย่างมั่นคง
นี่คือ scorefootball ดอท คอม ศูนย์รวมความมันของเกมลูกหนัง ทั้งไฮไลท์จัดเต็ม ข่าวเด่นทันเหตุการณ์ และวิเคราะห์เจาะลึกทุกแมตช์เด็ด แฟนบอลตัวจริงต้องดู